สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรายินดีที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์เครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะแห่งยุคนะครับ Dr.Air นะครับที่จะทำให้คุณได้อากาศที่แตกต่างจากเครื่องฟอกอากาศยี่ห้ออื่นในท้องตลาดอย่างชัดเจนนะครับด้วยระบบการฟอกการกรอง เจ็ด ขั้นตอนนะครับที่จำลองเทคโนโลยีของยานอวกาศสู่เครื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นกำจัดสารเคมีกำจัดเชื้อโรคแบคทีเรียนะครับแล้วก็ปล่อยอิเล็กตรอนออกมาในอากาศเพื่อทำให้สมดุลของร่างกาย มีสมดุลที่ดีขึ้นนะครับ เครื่องฟอกอากาศตัวนี้อัจฉริยะอย่างไรนะครับ สมมตินี่คือสารเคมีนะครับที่ลอยมาในอากาศนะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ เครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะครับจะทำงานอัตโนมัตินะครับ เปลี่ยนสีแล้วก็ปรับสีขึ้นอัตโนมัติ ฟอกอากาศให้เรามีพัดลมที่ทำงานอัตโนมัตินะครับ ด้วยความอัจฉริยะต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นระบบสัมผัสที่เขาออกแบบมารวมถึงการควบคุมได้ด้วยมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีปุ่มป้องกันล็อกเด็กด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะกดตรงไหนนะครับ เด็กก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ วิธีการปลดก็คือเรากดค้างไว้นะครับ ห้า วินาทีนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มออโต้นะครับ ถ้าท่านปรับแมนนวลท่านก็ใช้ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปุ่มเทอร์โบแยกออกมาต่างหากให้ครับครับ ทั้งหมด หก ระดับนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอุณหภูมิบอก มีความชื้นบอกนะครับ ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มนอนหลับนะครับ เวลาท่านนอนหลับปุ๊บท่านกดปุ่มนี้ แสงไฟต่างๆจะไม่ทำงาน แต่เครื่องยังทำงานนะครับ ไม่แสดงผลนะครับ ไม่แสดงแสงแยงเข้าตานะครับ เวลาท่านตื่นนอนท่านก็กดปุ่ม ปุ่มนอนหลับนี้ออกนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม ปุ่มปล่อยอิเล็กตรอนออกมาในอากาศนะครับ เดี๋ยวท่านจะได้รู้ว่าอิเล็กตรอนมันดีอย่างไรนะครับ แต่แนะนำให้เปิดไว้ตลอดนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มฆ่าเชื้อโรคหรือปุ่ม ยู วี นะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็น ยู วี นะครับ ตรงนี้เราไม่ได้เปิด ยู วี นะครับ พอเราเปิด ยู วี ปุ๊บตรงนี้จะไม่เห็นเพราะว่ามันถูกบล็อกด้วยไส้กรองนะครับ ก็แนะนำให้ท่านเปิดไว้เลย ในตรงนี้นะครับ ในรายละเอียดของตรงนี้ก็จะมีปุ่มของเอ่อแสดงค่า พี เอ็ม สองจุดห้า หรือค่าฝุ่นนะครับที่ที่แสดงที่หน้าจอนี้นะครับ สามารถตั้งเวลาปิดนะครับได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ นะครับ พอครบ สิบสอง ชั่วโมงปุ๊บเขาก็ปิดนะครับแต่เครื่องนี้เราแนะนำว่าให้ท่านเปิดไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้เลยนะครับเพราะว่าเราคัดสรรมอเตอร์ ที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นคือนิเด็กนะครับทนทานเรารับประกันตัวนี้ตัวมอเตอร์นะครับห้าปีนะครับส่วนตัวเครื่องเรารับประกันสองปีนะครับผม ความโดดเด่นของเครื่องตัวนี้ก็คือเวลาเราเปิดฝาออกมานะครับ จะมีระบบ safety ตัดไฟอัตโนมัตินะครับการ ถอดง่ายนะครับใช้หลักของแม่เหล็กนะครับในการดูดนะครับ นะแค่นี้ นะครับเปิดออกมาปุ๊บระบบตัดไฟตัดอัตโนมัติเดี๋ยวเราจะมาดูระบบไส้กรองนะครับว่า ระบบไส้กรองของเขานี่เป็นอย่างไรนะครับเจ็ดขั้นตอนอย่างไรเริ่มต้นด้วยไส้กรองอลูมิเนียมนะครับที่เป็นลักษณะ ทู in วัน นะครับมีอลูมิเนียมด้านนอกคอยกรองเส้นผมเศษกระดาษขนาดใหญ่แล้วก็ ด้านในจะเป็นไส้กรองใยสังเคราะห์นะครับคอยกรองฝุ่น พี เอ็ม ยี่สิบ ขึ้นอย่างเช่น ขนนกไม่ใช่ขนนกขนเกสรดอกไม้ขนสัตว์ต่างๆที่อยู่ในบ้าน เวลาท่านใช้ไปท่านจะสังเกตเห็นฝุ่นเต็มตรงนี้นะครับเอาไปล้างน้ำนะครับล้างน้ำด้วยสบู่หรือด้วยผงซักฟอกนะครับทุกๆทุกๆเดือนแล้วก็กลับมาใช้ใหม่อยู่กับเครื่องตลอดไป ครับตัวนี้ ชั้นที่สามนะครับก็จะเป็นไส้กรอง คาร์บอนนะครับ ที่ทำเป็นลักษณะรูพรุนแล้วก็ ดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับกลิ่นไข่เน่ากลิ่นเหม็นต่างๆนะครับจะอยู่ในนี้เวลาเขาดูดความ กลิ่นต่างๆและความชื้นเขาจะมี เดือนหนึ่งเราเอาไปตากแดดนะครับห้ามล้างน้ำนะครับ ชั้นที่สี่นะครับคือชั้นนี้ไส้กรองประสิทธิภาพสูงหรือกรองฝุ่น ตัวนี้เป็นเกรด เอช สิบสอง นะครับที่สามารถกรองฝุ่น ศูนย์จุดสาม ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเกรด เอช สิบสอง ที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าถ้าเราจะปลอดภัยหรือ เอ่อ ห่างไกลจากเชื้อโรคต่างๆที่มาลอยมาในอากาศเขาบอกว่าเกรด เอช สิบสอง สามารถที่จะกรองพวกเชื้อโรคต่างๆได้นะครับ บางทีนะครับในไส้กรองในท้องตลาดนะครับเครื่องฟอกอากาศในท้องตลาดท่านจะเห็นแค่ตรงนี้นะครับเห็นแค่ไส้กรองตรงนี้ไม่มีพวกนี้ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้น ชั้นถัดไปนะครับเราจึง จำลองเทคโนโลยีของ ตัวนี้นะครับนี่คืออะไร ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เป็นเทคโนโลยีของยานอวกาศนะเรามาเคลือบไปตรงนี้นะครับ เขาจะทำหน้าที่กำจัดสารเคมีทุกอย่างนะครับด้วยระบบปฏิกิริยาภาพนะครับหรือ photocatalyst ซึ่งเขาจะทำงานกับรังสี ยู วี นะครับ รังสี ยู วี จะเป็นรังสีสีม่วงนะครับที่เราจำลองมาในเครื่องนี้นะครับ รังสีสีม่วงตัวนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆก็ได้ครับจะได้เห็นครับเนี่ยรังสีสีม่วงตัวนี้คือรังสี ยู วี ที่ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ ถ้าท่านใช้เครื่องฟอกอากาศเรานะครับระบบการ ฆ่าเชื้อโรคตัวนี้นะครับได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยการจำลองห้อง ห้าสิบ ตารางเมตรนะครับแล้วก็ ใช้แบคทีเรียฉีดเข้าไปนะครับสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุด สี่สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ครับ ตัวนี้ไทเทเนียมไดออกไซด์ตัวนี้นะครับมีหน้าที่ทำอย่างไร นะครับเขาจะทำหน้าที่กับรังสี ยู วี นะครับแล้วย่อยสลายสารเคมีต่างๆนะครับให้เป็นอิเล็กตรอนนะครับอยู่ในรูปของสารประกอบ ที่ ไม่เป็นพิษต่อร่างกายเราก็จะแยกเอ่ออย่างเช่นกลิ่นฉี่สุนัขฉี่แมวหรือฉี่เด็กตามบ้านนะครับที่อยู่ในรูปของแอมโมเนีย เอ็น เอช สาม นะครับก็จะแยกอิเล็กตรอน N ออกมา H ออกมาแล้วรวมตัวกันใหม่ไปอยู่ในรูปของสารประกอบอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู อย่างนี้ก็จะไม่ใช่สารพิษ อยู่ในรูปของน้ำ เอช ทู โอ อย่างนี้ก็จะไม่ใช่สารพิษแล้วนะครับที่จะปล่อยออกมาเป็นอากาศที่สะอาดนะครับนี่คือความโดดเด่นของ ไทเทเนียมไดออกไซด์หรือระบบ photocatalyst นะครับ ที่มีในเครื่องนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบก็คือ ยู วี นะครับที่มีในเครื่องนี้ที่ให้มาเป็นลักษณะของ ยู วี เอ นะครับที่สามารถที่จะ กำจัดเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆได้นะครับนี่คือขั้นตอนที่หก นะครับส่วนขั้นตอนสุดท้ายคือ ระบบการสร้างอนุภาคของอิเล็กตรอน ออกมาในอากาศนะครับ มีความโดดเด่นอย่างไรอิเล็กตรอนเหล่านี้นะครับจะอยู่ในรูปของของประจุลบนะครับในขณะที่ฝุ่นต่างๆที่ลอยคลุ้งอยู่ในอากาศนั้นจะอยู่ในรูปของประจุบวก ฝุ่นที่อันตรายที่สุดคือฝุ่นที่คลุ้งอยู่ในอากาศนะครับไม่ใช่ฝุ่นที่ ที่อยู่บนพื้นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น อิเล็กตรอนเหล่านี้จะไปจับตัวกับบวกกับลบเจอกันนะครับเกิดอนุภาคขนาดใหญ่แล้วตกลงมาสู่พื้นก่อนที่จะเข้าสู่ลมหายใจเรา นี่เขาเรียกว่าการทำให้บริสุทธิ์ด้วยประจุลบนะครับไม่ว่าจะเล็กขนาดไหนนะครับอิเล็กตรอนคือประจุลบที่เล็กเป็นหนึ่งในล้านล้านส่วนของ มิลลิเมตรนะครับเล็กขนาดนั้นนะครับแล้วก็จะปล่อยออกมาในอากาศนะครับ แล้วก็ทำให้อากาศนี่บริสุทธิ์ไม่มีฝุ่นคลุ้งอยู่ในตัวเราเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องแปลกใจว่าท่านเปิดเครื่องนี้แล้วท่านจะเห็นฝุ่นมากรองมากองตามพวกนี้นะครับฝุ่นเล็กๆนะครับ ให้ตกลงมาแบบนี้ดีกว่าและเช็ดและทำความสะอาดดีกว่าให้มันวิ่งเข้าไปสู่ปอดของเรานะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่โดดเด่นก็คืออิเล็กตรอนเหล่านี้ที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะเป็นอิเล็กตรอนลบซึ่งร่างกายเราจะมีทั้งบวกทั้งลบวิ่งอยู่ในร่างกายนะครับถ้าเราใช้ชีวิตไปปุ๊บเนี่ย ร่างกายเราจะคายอิเล็กตรอนลบออกทำให้ร่างกายไม่สมดุลการเมื่อยล้าการอ่อนเพลียการง่วงเหงาหาวนอน เครียดหรือมีภาวะ ความดันอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้เนี่ย อิเล็กตรอนลบจะเข้าสู่ลมหายใจเราไปปรับสมดุลในร่างกายเราในร่างกายเรานะครับ ดังนั้นท่านเปิดเครื่องฟอกอากาศนี้แล้วความดันท่านลดลงไม่ต้องแปลกใจนะครับคือนี่คือระบบการที่อิเล็กตรอนเข้าไปทำให้เรา มีสมดุลของร่างกายที่ดีขึ้นนี่คือ ลักษณะอย่างหนึ่งของที่เราเรียกว่าการเติมวิตามินในอากาศ นะครับ เครื่องนี้นะครับสามารถที่จะควบคุมได้ด้วยมือถือด้วย นะครับ โดยท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ได้ส่วนระบบ การเปลี่ยนไส้กรองนะครับท่านเปลี่ยนชุดนี้นะครับทั้งชุดนะครับ ในนี้ก็จะมีตั้งแต่ กรอง คาร์บอนนะครับกรองฝุ่นละเอียดแล้วก็ที่เคลือบมาด้วยไทเทเนียมไดออกไซด์ชุดนี้ทั้งชุด เพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาท หกเดือนเปลี่ยนครั้งครับถือว่าคุ้มมากๆครับ ระบบการฆ่าเชื้อโรคของเรานะครับมีผลรับรองทั้งหมดนะครับจากสถาบันชั้นนำของโลกนะครับก็ เพราะฉะนั้นท่านมีเครื่องฟอกอากาศของ Dr.Air นะครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ใช้ในพื้นที่ ได้มากสุดถึงห้าสิบสี่ตารางเมตรนะครับ ถามว่าสูงเกินสูงไปอีกนิดหนึ่งได้ไหมหกสิบได้ครับหกสิบ เจ็ดสิบได้แต่ก็จะช้านิดหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าช้าต่างกันไม่เยอะนะครับก็ใช้ได้นะครับด้วยพลังลมสี่ร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงมอเตอร์ของญี่ปุ่นนะครับก็ห้องประมาณห้าสิบตารางเมตรก็คือแปดคูณแปดนะครับแปด เจ็ดนะครับประมาณนี้ ห้าสิบหกสิบ ตารางเมตรเนี่ยใช้เวลาการฟอกประมาณ ไม่ถึงยี่สิบนาทีก็สะอาดแล้วหนึ่งครั้งนะครับ นะครับแล้วก็เขาก็จะมี กลับมาที่ฟังก์ชันเบอร์หนึ่งก็คือสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้น มี Dr.Air ติดบ้านนะครับท่านปลอดภัยแน่นอนครับด้วยระบบ ฆ่าเชื้อโรค แบคทีเรียต่างๆตั้งแต่อากาศ ครับ ขอบคุณครับ